Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ Raid Boss นะครับผมก็มีชื่อว่ามันกลับมาแล้วอีเวนต์ Raid Boss การจู่โจมของ Re Rising Gundam นะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้คำว่ามันกลับมาแล้วเนี่ย มันชอบกลับมาแล้วมันกากนะครับผมกลับมาแล้วอีเวนต์มันง่ายนะ ก็นี่แหละครับด้วยความที่มันง่ายนี่แหละ มันเลยเกิดปัญหานะครับ ก็เพราะว่า พออีเวนต์มันง่ายนะครับผมมันก็ไม่มีใครที่แบบแชร์ Raid Boss ขอความช่วยเหลือในการตี Raid Boss นะครับทำให้ผมเนี่ย หา ตั๋ว S Rare นะครับผมตั๋วสุดท้ายเนี่ยไม่เจอนะครับ หายากมากแล้วใช้เวลา 2 วันนะครับในการ drop มันก็ยากนิดนึงนะครับผมโอเค มันยากแค่หานะ แต่ว่าในตัว Raid Boss เนี่ยคือมันไม่ได้ยากนะครับ มันง่ายนะ ก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าอีเวนต์ Raid Boss เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่เอาไว้เปิดตัว Mobile Armor นั่นเองนะครับผมเอาไว้เปิดตัว MA กันนะ นั่นแหละเขาถึงเรียกว่าอีเวนต์ Raid Boss นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่บางทีก็เอา Mobile Suit ไปเป็นตัวบอสก็มีนะครับ เอาละก็พูดกันเยอะแล้วเนาะมาดูของรางวัลรวมกันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมอีเวนต์ Raid Boss รอบนี้เขาให้ part เสริมอะไรมาบ้างนะครับ ก็มีป้องกัน beam นะครับผมแล้วก็ ป้องกันวัตถุนะ เสร็จแล้วก็โจมตี beam นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน ของรางวัลที่ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็น Very Hard Rare แล้วก็ Super Rare นะครับ หน้าตาเหมือนกันนะ แล้วก็สำหรับผู้เล่นนะครับผมที่คอยเล่นช่วยเหลือนะ หรือว่าเพื่อนกดแชร์เข้ามานะครับ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์รับของรางวัลก็หน้าตาเหมือนกันนะครับผมหน้าตาเหมือนกันนะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็มาดูของรางวัลกันนะ ว่าแต้มอีเวนต์เนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ขออนุญาตแบบ พูดในส่วนของรางวัลที่มันดีๆเจ๋งๆนะครับ ไม่รู้นะว่าตรงนี้มันจะมีหรือเปล่านะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆไหนมีอะไรอีกไหม40,000ก็จะเป็นตัวสีดาวเหมือนเดิมนะครับผม โอเค แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ Raid Boss เนี่ย ไม่มีนะครับผม Raid Boss ไม่มีนะ จบอยู่ที่ 800,000 แต้มนะครับ เอาละ มาดูของรางวัลอันดับกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ของรางวัลอันดับนะครับ โอเค รางวัลอันดับของกดดูหน่อย ก็จะเป็นในหน้าตาแบบนี้นะครับผมยิ่งอันดับสูงนะ ก็จะได้ตั๋วเอาไว้ไปแลกของได้ยิ่งเยอะนะครับ ก็อันดับ 1-10 เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 8 ใบเลยนะครับผมมี 8 ใบนะ โอเค อ่ะ เลื่อนลงมาไหนดูซิ ตั๋วแลกของ เต็มที่ก็คือจะต้องอันดับ 1,000 ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ 1 ใบประมาณนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูตั๋วของแลกของแถมกันนะตั๋วรางวัลกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็เริ่มแรกเลยก็จะเป็นดาวม่วงนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ต้องการอัพดาวม่วงนะก็แนะนำเลยนะครับผมใช้ทั้งหมดอยู่ 4 ใบนะครับลุยไปเลยนะ จะมีดาวม่วงของ Mobile Suit 5 ดาวนะครับผมแล้วก็มีดาวม่วงของ MA นะ MA เนี่ยจะใช้แค่ 2 ใบนะครับ 5 ดาวจะใช้ทั้งหมดอยู่ 4 ใบในการอัพนะครับผมแล้วก็มีของ Mobile Suit 4 ดาวด้วย มีตัวระดับ 4 ดาวด้วยนั่นเองนะฮะจะใช้ในการแลกก็คือ 2 ใบเช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับ MA เลยนะ โอเค ก็มีหลายตัวนะครับเนี่ยสำหรับผู้เล่นที่สนใจนะครับ ก็ลองเลื่อนมาดูเอานะ มีตัวไหนที่ต้องตาต้องใจหรือว่ากำลังอัพอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีราคาย่อมเยานะครับผมก็คือ 1 ใบเท่านั้นนะครับ ราคาย่อมเยามาก สุดท้ายนะครับผมอื่นๆเนี่ยก็จะมีเศษชิ้นส่วนดาวม่วงนะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ก็ใช้ 2 ใบในการแลกนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็มาดูร้านแลกของกันนะครับผมว่าหน้าตาข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเคครับผมร้านแลกของก็อย่างแรกเลยก็คือจะมีตั๋วนะครับ เอาไว้แลกรางวัลเนาะตั๋วรางวัลก็จะมีแต้มอยู่ทั้งหมด 1 ล้านแต้มนะครับ ในการเอานะ ก็ได้แค่ใบเดียวนะครับ มีเพชรให้นะครับ แปนทองถัง EN อเนกประสงค์นะครับผมใบรี skill ของนักบินนะครับ ตั๋ว 3 ดาว แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นของเดิมๆนะครับ โอ้ตรงนี้มียันแม่นะครับผมยันแม่ชื่อว่าลิปบ้านะครับ จากซีรีส์กันดั้มวิงนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมแลกกันนะ มีทั้งหมดอยู่ 50 แปนนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมแลกกันไว้ด้วยนะ ยันแม่นะครับของดีนะ ของดีที่เราควรจะสะสมไว้นะครับผมมามีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขออนุญาต โอเค ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะแล้วก็มีนักบินเสริมนะครับของ MA นะ ก็เป็นตัวเก่าแล้วก็นักบิน MA นะครับ ตัวเก่าเช่นเดียวกัน โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทำไมไม่ให้ ใบ recharge MA มาใส่บ้างเนาะ ชาร์จ ก็ประมาณสักล้านแต้มอะไรเงี้ยเราก็จะตีถึงนะ อันนี้ โอเคครับผมมาต่อมาก็มาพูดถึงวิธีการเคลียร์ในด่านต่างๆนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอีเวนต์ไหนก็แล้วแต่ที่มันมีการกำกับคำว่ามันกลับมาแล้วนะครับผมมันมักจะเป็นอีเวนต์ที่ง่ายเสมอนะกระจอกเสมอ กากด้วยนะครับผม มาเริ่มจากVery Hard กันก่อนนะครับ เนี่ยทีมที่ผมเอาไว้เคลียร์ Very Hard ก็คือแบบตัว4ดาวเก่าเก่าเอาเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่าเก่าเอาเรื่องนะระดับแต่ละตัวก็คือ6 เดือน 9 เดือน 1 ปีขึ้นไปนะครับ มันก็คิดดูเอาอะว่าหุ่นขนาดเนี้ยมันยังเคลียร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูกันก่อนนะครับจำบอสไม่ได้นะ บอสของ Very Hard นะครับผมก็คือMA นะครับ Re Rising Gundam นั่นเองนะครับผมก็จะยืนอยู่แนวหลังหลังสุดเลยนะครับผมส่วนเบส2ตัวนะก็จะเป็นสายสนับสนุนนะโมมิลดอเมนะครับผมแล้วก็ X วาคิลีแลนเดอร์นะครับผม สองตัวนี้นะครับสามารถทำลายได้นะครับผมสามารถโจมตีแล้วให้พังได้นั่นเองนะครับ ก็ HP บอสก็จะอยู่ที่ 50 ล้านนะครับผม 50M นั่นเองนะ วิธีในการเล่นนะครับก็แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือหา mobile suit ที่มีการรับตัวตายตัวแทนหรือว่ารับ damage แทนนะครับผมหรือทำให้ทีมอ่ะไม่ได้รับความเสียหายนะ รอบนี้ก็เลือกม้าดำนะครับ แล้วก็เลือกเอลเมดนะครับผมMA มาบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะ เลือกเอลเมดมาด้วยนะครับผม ตัวทำ damage นะครับ ก็จะเป็น R1 นั่นเองนะ R1 เห็นไหมตัวเก่านะครับ เก่าเอาเรื่องนะ ก็สามารถจัดการได้นะครับผม แล้วก็มีตัวสนับสนุนอีก 3 ตัวนะครับผมก็คือSF นะครับผมสไตล์ฟรีดอมนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เราใช้กันประจำอยู่แล้วนะสำหรับอีเวนต์นะครับ ตอนนี้เขากลายเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับอีเวนต์แล้วนะ ถ้าไม่ตายที่2เขาก็จะเป็นเรื่องของการ buff ให้กับเพื่อนเนี่ยโจมตี critical 100%นะครับผมแล้วก็ buff damage critical ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นนกทองนะครับผมคอยชาร์จ EN ให้กับพรรคพวกนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือตัว support นะซันดาเมียกันดั้มไดโชกุนนะครับก็ใช้ท่าไม้ตายที่2นะคือจะพยายาม buff ให้กับ mobile suit ที่โจมตีธาตุวัตถุสูงสุดนะครับก็คือ R1 นั่นเองนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยนะครับผมว่า ลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเริ่มเกมมานะครับผมก็ เป็นตามที่เรากำหนดเลยนะ คือ R1 เนี่ยจะทำการโจมตีนะครับ แล้วม้าดำกับเอลเมดนะครับผมเขาก็จะทำการคุ้มครอง R1 นั่นเองนะ โดยที่มี Mobile Suit อีก 3 ตัวนะครับผมคอย support ให้กับ R1 นะ ตอนนี้ R1 HP ใกล้หมดแล้วใช่ไหมเอลเมดออกมาพอดีนะครับผม แค่นั้นแหละนะเอลเมดออกมาพอดีก็กันได้พอดีนะม้าดำก็ใช้ท่าไม่ตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น R1 ก็จะไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองนะเขาก็สามารถเคลียร์นะครับผมเนี่ยโจมตีถ้าไม่ตายโจมตีไปเรื่อยๆ จนHP ของบอสเนี่ยหมดนั่นเองนะครับ เห็นไหมโจมตีรุนแรงด้วยนะตัวนี้นะครับ R1 นะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบค่อนข้างเร็วนะครับผม มีแค่นี้แหละนะสำหรับ Very Hard นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาเล่นในด่าน Rare กันบ้างนะ ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับผมด่าน Rare เนี่ยก็หน้าตา มันจะไม่เหมือนกับ Mobile Suit ของ Very Hard นะครับ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าตำแหน่งมันคล้ายนะไอตัวที่เป็นเป้าหมายหรือว่าตัวบอสนะครับในด่าน Rare นี้นะครับ มันก็จะยืนอยู่แนวหลังหลังสุดเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็มีอีก 2 ตัวนะครับ คอย support คอยเป็นเบให้นะครับผม บอกได้เลยว่าด่าน Rare นี่ก็ใช้ทีมเดิมได้นะครับใช้ทีมเดิมในการเคลียร์ก็ได้นะ แถมยังจะเจาะง่ายกว่าไอตัว Very Hard ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันนะครับผม เมื่อเริ่มเกมในด่าน Rare นะครับ ก็จะเป็นมุกเดิมเลยนะ คือให้ R1 เนี่ยจัดการแล้วก็ม้าดำเนี่ยคอยคุ้มกะลาหัว แล้วก็เอลเมดคอยคุ้มกะลาหัวของ R1 นะครับ คุ้มกันไม่ให้ R1 ตายนั่นเองนะ เวลา HP R1 เหลือ0นะครับ ส่วน Mobile Suit 3ตัวก็คอย support คอย buff ให้มันโจมตีแรงขึ้น แค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆนะไม่มีอะไรเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็คือยืนอยู่แนวหลังหลังสุดเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าด่าน Rare เนี่ยคือเบสองตัวเนี้ย มันจัดการไม่ได้นะครับ มันก็จะได้รับแค่1 damage เท่านั้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บอกได้เลยว่าจบเร็วมาก ต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึงด่าน super rare กันบ้างนะ ว่าใช้4ดาวตัวไหนในการเล่นนะครับ โอเคอ่ะมาดูในการเล่น4ดาวของผมบ้างนะครับ เราก็จะถอด ออกหมดเลยนะครับผมนี่มา ถอดออกหมดเลยนะ โอเคอ่ะ MA ก็เอาออกด้วยนะครับ MA ก็เอาออกด้วยนะ เอาละมาเริ่มจาก การจัดทีม Mobile Suit กันก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะก็เป็นตัวคุ้มครองนะครับ เหมือนเดิมนะ ใช้ม้าดำนะครับผม ต่อมานะครับ ก็ด่าน super rare เนี่ยมันจะมีเรื่องของการติด stun ด้วยนะครับแล้วไอการติด stun เนี่ยคือใช้ skill ที่มันมีการป้องกัน stun แบบตรงๆอ่ะมันไม่ได้นะครับผมมันโดนล้างอยู่ดีนะ มันยังโดนล้างอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้Hi New Gundam Heavy Weapon System Type ตัวนี้นะครับผมเนี่ยอาศัย skill เขานะคือเมื่อเริ่มเกมมาเนี่ยเขาจะป้องกันสภาวะผิดปกติทั้งหมดเลยนะ เป็นระยะเวลา 20 วินะครับผมก็ใช้ตัวนี้ลงไปแทนนะครับ เอาละ ถัดมานะครับผม อันนี้เป็นตัว damage นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นในระดับ 4 ดาวนะครับ ผมจะแนะนำอยู่ 2 ตัวนะ อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือซูซานโอนะครับตัวนี้ ผมคิดว่าคงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะเพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับผม ว่ามันแอบแรงนะตัวนี้นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ Exia นั่นเองนะExia ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ขออภัยด้วยนะ ผมไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะว่าเป็นหน้าตายังไงนะครับ Exia ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม โอเคมาที่ unit นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อเรายังไม่มีนั่นเองนะครับผมนี่ เอาละ เดี๋ยวลองมากดหาดูนะครับ โอเค Exia จ๋า อยู่ไหน Exia ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ Exia สายรอบด้านนั่นเองนะ นี่แหละครับผม โจมตีแนวหลังนั่นเองนะครับนี่ไง ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะ คือใช้ท่าไม้ตายที่2นะครับจะค่อนข้างดีมากนะท่าไม้ตายที่2ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่โจมตีแนวหลังนะอันนี้นะครับผม นี่นะครับ โจมตีทุกตัวนะครับ ใช้ท่าไม้ตายนี้แป๊บเดียวครับ ชนะนะครับผม อันนี้ง่ายมากเลยนะ แค่นี้นะครับ ก็จะมีแค่ 2 ตัวนี้นะฮะในระดับ 4 ดาวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผม ส่วน Mobile Suit ระดับ 5 ดาวเนี่ยคือแบบ ผมคงไม่ต้องรีวิวมั้งเพราะว่า Mobile Suit ระดับ 5 ดาวคือมันเก่งอยู่แล้วอะ่ะ มันเก่งในของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามรีวิว Mobile Suit ที่ ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะหาได้ทั่วไปนะระดับ 5 ดาวนี่คือ มันอาจจะเป็นเฉพาะทางนะครับ ผมก็เลยไม่รีวิวนะครับผม โอเคมาว่ากันต่อนะ super rare นะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า ก็มีแค่2ตัวนะครับ ในระดับ 4 ดาวนะ มีอยู่ 2 ตัวที่ผมจะนำเสนอนะครับ ซึ่ง กันดั้มเอ็กเซียเนี่ยผมไม่มีนะครับผมก็จะใช้ซูซานโอแทนนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมาเลือกอีก 2 ตัวนะ จะเป็นตัว support นะครับซูซานโอเนี่ยใช้ธาตุวัตถุในการโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่จะ support นะครับ ก็คือซันเดเมียกันดั้มไดโชกุนนั่นเองนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความรุนแรงนะ เราก็จะใช้ Strike Freedom นะหรือว่า SF ตัวนี้นะครับก็ใช้ท่าไม่ตายนะคือมันจะ buff critical damage เข้าไปอีกนะครับจริงๆแล้วซูซานโอะคือ damage มันแรงอยู่แล้วนะ ก็อย่างที่ผมรีวิวไปนะครับว่า damage มันแรงเอาเรื่องอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากให้มันแรงมากกว่านี้นะครับผมต่อมานะครับ MA นะMA ไหนดูซิผมได้ตั้งค่าไว้ไหมMA นี่นะครับผม MA ก็คือ Big แรงนะครับ ก็เอาไว้คอยชาร์จ EN แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับทั้งทีมนะครับโอเคครับผมพูดกันนานแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าใน super rare เนี่ย4ดาวแบบนี้นะครับจะจัดการได้ยังไงนะอ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับผมไอตัวบอสใน super rare นะครับตัวเป้าหมายเนี่ยตัวบอสเนี่ยมันยืนอยู่แนวหน้าหน้าสุดนะครับผม มาดูกันครับ เมื่อเริ่มเกมนะเขาก็จะทำการ buff อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่เห็นไหมตัวบอสมันยืนอยู่หน้าสุดนะครับผมเราเล่นทีมหน้า4ตัวนะก็จะมีความช้านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวซูซานโอเขาจัดการนะครับอันนี้ก็เริ่มแล้วนะ เริ่มที่จะจัดการแล้วนะครับผม ปั่นไปเรื่อยนะเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยคือมันจะไปครึ่งหลอดแล้วอะ เจ้าซูซานโอเนี่ยแรงนะครับบอกได้เลยว่าแรงนะ เขาก็จะสะสมไปเรื่อยแป๊บเดียวนี่เกินแล้วนะครับอีกดอกหนึ่งคิดว่าน่าจะตายแล้วล่ะนะครับ โอเค ปั๊บนั่นแหละ เรียบร้อยครับผม เห็นไหม ชิวๆสบายๆนะครับนี่พอกดมาดูปั๊บก็จะเห็นว่าซูซานโอะนะครับเก็บเรียบครับผมรอบนี้ <laughs> โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ Raid Boss นะก็อย่างที่บอกกันไปนะครับย้ำอีกทีนะอีเวนต์ไหนที่มันกำกับคำว่ามันกลับมาแล้วนะครับมันมักจะกากเสมอนะ มันมักจะเป็นอีเวนต์อ่อนเสมอนะครับผมส่วนฝั่งซ้ายนะครับไอ้ pick up ตรงนี้นะก็คือมันจะเป็นการแนะแนวนะครับผมว่าเราควรจะใช้ mobile suit ตัวไหนดีนะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำ mobile suit แบบระดับ5ดาวนะครับผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะแต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตามนี้ก็ได้นะครับผู้เล่นสามารถที่จะทดลองแล้วก็ลองค้นคว้าดูก็ได้นะครับผมไอ้พวกนี้ก็บางตัวมันก็เหมาะกับการเล่น Very Hard นะครับบางตัวก็เหมาะกับการเล่น Super Rare แต่ว่าพอเอามาเล่น Very Hard มันอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับผมเวลาเล่นก็ลองตัดสินใจดีๆนะครับแล้วก็ลองอ่านทีมดีๆนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันใช้อะไรบ้างตำแหน่งบอสมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราควรจะใช้ mobile suit ตัวไหนในการเก็บนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ